ปะโล สวัสดีจ้า วันนี้ก็อยู่กับน้ำเพชร อีกแล้ว โฆษณาขึ้นว่าได้เหว โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Sandbox กัน นี่เป็นครั้งแรกที่ถ่ายเกมในเครื่องตัวเองอะนะ <laughs> มา เริ่มกันเลย เราจะสร้างเป็น ถูกปลูกต้นไม้แล้วกัน อ้าว ลืมไปว่าเปิดหมดในนั้นไว้อยู่ ลืมไป นี่แน่ นี่ เราจะไม่สอนวิธีเล่นนะคะ จะให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ทุย <laughs> เอ้ย ผิดอัน อันไหนมันต้องปลูกด้วย จึ๊บ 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 หญ้าเยอะๆ หญ้าเยอะๆ ต้นหญ้า วันนี้มันนะ นี่ต้นหญ้า <laughs> โอ้โห เยอะเยอะ โอ้โห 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 นี่มันหญ้าประเภทไหนวะเนี่ย โตไวจัดๆ รดน้ำต้นไม้ให้ด้วย พอเหอะ <laughs> ลบลบลบ ทีนี้เราก็จะเล่นลาวากันเลยจ้า อยากรู้ว่า ถ้าใครอยากรู้ว่ามันจะเป็นแบบใน Minecraft ไหมที่จะเอาน้ำกับลาวาเนี่ยมาผสมกันแล้วมันจะกลายเป็น obsidian มาเฉลย ลาก่อยกลายเป็นไอไปแล้วจ้า โอเคพอเถอะ <laughs> บ๊ายบาย โอเค จบคลิปเท่านี้แหละ บาย